นี้เราอยู่กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้ว สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมาคุณพิธา
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากอเมริกาเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณตีสองตีสาม
ค่ะ
<laughs> ก็ยังปรับเวลาอยู่ แต่ว่าพอ ได้รับเชิญจากชาวมชนะครับ ผ่านมาทางสำนักพิมพ์มติชนก็เลย เดินทางมาที่นี่นะครับ แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการแสดงความระลึกถึงแล้วก็ความเสียใจไปยังผู้สูญเสียนะครับ ครอบครัว แล้วก็ ผู้ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ที่ หลายๆจังหวัดในภาคใต้มาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะชวนค่ะ
ครับก็อยากจะชวนทุกท่านช่วยกันส่งกำลังใจให้กับพี่น้องภาคใต้วันนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนแรกว่าได้คุยกับสำนักพิมพ์มติชนไว้ว่าวันนี้รายได้ส่วนหนึ่งที่มาจากการขายหนังสือของบูธมติชนรวมถึงหนังสือเล่มนี้ด้วยเนี่ยเราก็จะส่งมอบต่อให้กับมูลนิธิกระจกเงาในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคใต้ ก็จะได้ส่งส่งน้ำใจกันไปจากเหนือสุดกับสุดนะครับ ไปให้ใต้ ในหลายๆจังหวัดตรังเอยสตูลเอยก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่นะครับ ก็ได้อ่านไปด้วยอุ่นไปอุ่นใจไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับหรืออย่ากังวลอย่ากลัวที่จะขอให้ฝ่ายค้านเข้าไปช่วย
ค่ะอันนี้
ให้เอกชนเข้าไปช่วย ให้ ภาคเอกมหาวิทยาลัยต่างๆเข้าไปช่วย แต่คราวนี้พอรัฐบาลไม่มีศูนย์เนาะไม่มีศูนย์ปฏิบัติการ ไม่มีศูนย์การสื่อสาร และไม่มีศูนย์รวมจิตใจสามศูนย์ ศูนย์ปฏิบัติการก็หาไม่เจอทำหลายอย่างนะเท่าที่ดูจากข่าว ก็เห็นว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มให้น้ำประปากลับเข้าพื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องบอกว่าโอเคจะช่วยเหลือเอกภาคเอกชนยังไง เอารัฐมนตรีคลังก็เอาปลัดพาณิชย์เข้าไปแล้ว อันนี้คือตามดูจากสื่อมวลชนหลายๆที่ล้วนๆเลย แต่มันไม่มีศูนย์การสื่อสารกลางจากรัฐบาลที่นายกนั่งเอง แล้วก็ให้เราตามได้ทุกวันว่าเอาตอนนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ข้อที่ต้องทำ ถ้าเกิดคุณเอาตามอย่างเคนสแตนดาร์ดเมื่อเช้าก่อนบินมาแกบอกว่ามีมีหกงานต้องทำ ใช่ไหมถ้าเอาตามอย่างคุณไอติมบอกน้ำแข็งผมเนี่ย บอกว่ามีอยู่สี่สี่ประเด็นต้องทำแต่อย่างน้อยมันครบทุกเรื่อง แล้วพอคนที่อยากจะเข้าไปช่วยอ่ะ มันจะได้รู้ว่าอยากจะเข้าไปช่วยในเรื่องไหน แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญได้ว่าอันไหนแก้ก่อนอันไหนแก้หลัง ขาดอะไรขาดเป็นจำนวนเท่าไหร่เราจะได้บริจาคได้ถูกไอ้เราเนี่ยแค่อยากจะช่วยแค่บริจาคยังไม่รู้จะบริจาคอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือขาดอะไรมันไม่มีใครโชว์ภาวะผู้นำภาพใหญ่ให้มันเห็น ว่าไอ้ศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่ไหนศูนย์การสื่อสารอยู่ที่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือศูนย์รวมจิตใจการที่เป็นผู้นำคุณลองคิดดูถ้าเกิดมันเป็นโศกนาฏกรรมขนาดนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศอื่น แล้วผู้นำประเทศอื่นเขาจะรวม เหมือนเหมือนกับพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าแบบให้เรายังพอมีความหวังอยู่ได้บ้างอะไรแบบนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการร่วมมือกับ ประเทศจีนเราประเทศใกล้เคียงกันบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยอยากเห็น การมองไปอนาคตหลายๆเรื่องเช่น ถ้าให้พูดเรื่องชัดๆเลยคือเรื่อง critical minerals เนอะ แร่ธาตุหายากที่ประเทศจีนเป็นประเทศที่กุม reserve อันนี้ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะ ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยก็มี แล้วก็อย่างเมียนมาก็มีเยอะใช่ไหมครับอินโดนีเซียก็มีนิกเกิลเยอะพอสมควร แต่คราวนี้ในการที่เราจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเอามาใช้กับอุตสาหกรรมอย่าง อี วี หรือว่าอุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์แผงที่กำลังต้องการจะใช้อย่างนี้เนี่ยมันต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วย มันต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นมาด้วย แน่นอนโอเคเราต้องเริ่มกันว่าเราอยากจะลองทดสอบหรือว่าศึกษาดูว่าเรามีทรัพยากรเหล่านี้ในประเทศไทยจริงไหมมีเยอะเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ Reserve ก็เรื่องหนึ่งการผลิตก็เรื่องหนึ่งการผลิตเนี่ยผมเข้าใจว่าเรามีตัวเลขแต่ว่าไอ้ตัว Reserve ที่มันอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันมีเท่าไหร่มันต้องการคนที่มาหาความโปร่งใสในเรื่องนี้ด้วยกัน จีนสนใจที่จะเป็น partner ในเรื่องนี้ไหม เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการขุดเจาะแล้วก็มีการแปรรูปต่างๆแต่ขออย่างเดียวว่าช่วยกันทำแบบที่ไม่ใช่ว่าทำแล้วเอาเปรียบสิ่งแวดล้อมหรือว่าเอาเปรียบ พี่น้อง indigenous พี่น้องปากากยพี่น้องชาติพันธุ์ เพราะว่ารู้สึกที่ผ่านมาอย่างเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำกกที่ทางสสกสสจีนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับอยู่อยู่กับเราด้วยที่นี่รวมถึงเชียงรายอะไรเงี้ยที่มันกลายเป็นปลายน้ำของอุตสาหกรรมที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะมัน ประโยชน์มันไม่ได้เท่าโทษนะครับโทษมันอาจจะมากกว่าประโยชน์เพราะว่าไอ้คนที่มันได้ประโยชน์ก็คือบริษัท mining ต่างๆแต่โทษเนี่ยมันมากับแม่น้ำมันมากับเด็กอายุน้อยๆที่ต้องใช้แม่น้ำโขงในการใช้ประโยชน์แต่อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอันที่ C ที่สองคิดเร็วๆเลยคือเรื่อง cyber scam cyber security เรื่องเกี่ยวกับ cyber scam น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไทยกับจีนก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ได้ ร่วมกันก็เชื่อว่าทางทางจีนก็หวังว่าไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ในในกับคนของประเทศของเขาหรือคนของประเทศไทยหรือคนรอบโลกที่โดนเรื่องนี้ เรื่องสุดท้าย การปราบคอร์รัปชันนะเออสามสี่พอดีเลยเว้ย ก็เรื่องเรื่อง critical minerals เรื่องแร่หายากอันที่หนึ่งแต่ทำอย่างมีความรับผิดชอบไม่ให้เห็นออกมาแบบที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำกกอีกใช่ไหมอันที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับ cyber security กับเรื่อง scam center ก็ถ้าทั้งประเทศไทยที่เหมือนกับเป็น springboard ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับประเทศจีนช่วยกันได้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้ปัญหานี้หายไปได้เยอะเลย แล้วก็สนใจโมเดลในการปราบคอร์รัปชันของของประเทศจีนพอสมควรเพราะว่าน่าจะเป็นสามสี่ที่ไทยกับจีนน่าจะทำงานร่วมกันได้ได้ดีพอสมควร สวัสดีเพื่อนนักอ่านทุกท่านนะครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาเมืองไทยนะครับ อยู่ที่มชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีงาน Book Fair อยู่ที่มหาวิทยาลัย ตอนนี้อยู่ที่บูธมติชนครับ หนังสือให้เลือกมากมายนะครับ รวมถึง The Future of Thailand ที่เป็นรวมเล่มของมติชนของตัวผมเองด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็มาร่วมอ่านหนังสือกัน แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ที่กำลังประสบภัย อุทกภัยครั้งใหญ่อยู่นะตอนนี้นะครับ ก็มาที่มช อ่านไปแล้วก็อุ่นใจไปด้วยกัน
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว